สุภาษิตบทที่ 5 ข้อที่ 22 ความบาปชั่วของคนอธรรม ดักตัวเขาเอง และเขาก็ติดอยู่กับตาข่ายบาปของเขา คนชั่วจะวางกับดัก แล้วก็จะติดกับดักที่ตัวเองวาง คนที่คิดจะทำร้ายคนอื่น เขากำลังวางแผนทำร้ายตนเอง คนที่ทำชั่ว ไม่ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม มันเป็นเสมือนการวางกับดักเพื่อจะทำร้ายคนอื่น เพราะว่าการทำชั่วคือการทำสิ่งที่ตัวเองปรารถนา โดยที่เอาเปรียบหรือทำร้ายคนอื่นๆ แต่รู้เถอะว่าไอ้กับดักที่เขากำลังทำเพื่อจะทำร้ายคนอื่นนั้น ในที่สุดแล้วมันจะทำร้ายตัวเขาเอง เนื่องจากในข้อก่อนหน้านี้บอกว่าพระเจ้าทรงเฝ้าดูทุกการกระทำทั้งของคนที่ดีและคนที่กำลังทำชั่ว ดังนั้นแผนชั่วของคนชั่วร้ายในที่สุดมันจะตกมาสู่ตัวเขาเอง ตาข่ายที่เขาวางไว้เขาจะติดกับดักของตัวเขาเอง คนที่วางแผนที่จะล่อลวงคนอื่น ชักจูงคนอื่นดึงคนอื่น ให้จมอยู่ในกับดักแห่งการล่วงประเวณี ในที่สุดตัวเขาเองจะตกลงไปลึกกว่าชาวบ้านเขาซะอีก จะพบกับความทุกข์ใจอย่างที่สุด วันนี้ให้เราดำเนินชีวิตในทางความชอบธรรม ให้เรารู้ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม และคนชั่วร้ายวางแผนที่ไม่ดีอะไรก็ตาม ไม่เป็นไร สุดท้ายไอ้แผนที่ไม่ดีของเขาเนี่ยมันจะกลับไปสู่ทางของเขาเอง อย่าไปสนใจ อย่าไปอิจฉาเขา อย่าไปเลียนแบบเขาดีมันทำชั่วฉันก็ทำชั่วกับมันมั่ง เพราะว่าการทำเช่นนั้นน่ะกลับทำให้คนที่กำลังทำตกลงไปในหลุมพรางของตนเอง ด้วยเหตุนี้ให้เราดำเนินในทางชอบธรรมต่อไป ดำเนินในทางของพระเจ้าต่อไป ใครจะทำชั่วร้ายอะไรก็ปล่อยเข้าไปนะปล่อยเข้าไป แล้วเดี๋ยวก็รู้เอง พระเจ้าผู้ทรงเฝ้าดูอยู่ พระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม จะทำให้สิ่งที่เขาวางแผนวางกับดักไว้นั้นทำร้ายตัวเขาเอง ส่วนเราให้เราดำเนินชีวิตตามการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเรา